อรุณสวัสดิ์นะครับ อันนี้ก็กำลังจะไปทำงานนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องอิสระอารมณ์ศิลป์นะครับผม อันนี้ก็กำลังจะไปทำงาน ตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวแล้ว วันนี้ พอมาดูข่าว โอ้โห แต่ละเรื่องนะ นิวไฮทั้งนั้น <laughs> ไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า ระเบิดที่บางพลีโรงงานนะครับผม โรงงานระเบิดที่บางพลี โอ้โห ตอนแรก ตอนแรกเห็นก็นึกว่า อ่า อ่า ใครมาโจมตีเบี่ยงประเด็นเปล่าวะอะไรเงี้ย <laughs> แหมเสียงนึกว่าอิสราเอล สุดยอด เสียใจกับคนเจ็บด้วยนะครับ มีแต่เรื่องเนาะ แล้วลุงตู่จะไหวไหมเนี่ย ในอันนี้อีก อ่า ทั้งกลุ่มก้อนการเมือง โอ้โห ที่ชุมนุมก็ต่างหาก ภายในก็หนักหนาสาหัส ลุงตู่เอ้ย ไม่ไหวก็ชวนลุงป้อมกลับไปเถอะนะ กลับไปอยู่บ้านนั่นแหละ อย่าดันทุลังเลยนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง ไปที่ไหนทำอะไรกันวันนี้ ของผมทำงานออนไลน์นะครับ วิ่งตามท้องถนน <laughs> แต่วันนี้ยังไม่เปิดงานนะครับ เพราะว่า เอ่อ ยังไม่ได้เติมแก๊สนะฮะ เติมแก๊สเสร็จแล้วก็ลองเช็คดูว่ามีใคร เรียกใช้บริการไหม เมื่อวานก็ไปส่งอยู่ สองสาม เจ้า เต็ม ช่วงนี้ ธุรกิจการจัดส่ง มันก็จะดีนะ เพราะว่า ขนาดเมื่อวานวันอาทิตย์นะครับ ปกติแล้ววันอาทิตย์เนี่ย งานส่งของจะน้อย เพราะว่า เอ้ยไม่ใช่สิ เออใช่ใช่เพราะว่าคนทำงานจะน้อยไงครับ แต่บ้านเมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์ที่คนเขาอยู่บ้านแล้วเขาก็สั่งสินค้ากัน เขาสั่งสินค้าก็ทางบริษัทเขาก็เรียกเรามา เพื่อที่จะไปส่งของให้ ของเรามันเป็นแอปส่งสินค้ามันจะทำเอ่อ มันเป็นส่งด่วนนะเนาะ มันจะแพงหน่อย ถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่สั่ง เขาก็จะไม่ใช้บริการเรา เขา เขาก็ใช้ของของเขา แต่เมื่อวานนี้น่าลูกค้าน่าจะสั่งของวันอาทิตย์เยอะแล้วก็พนักงานน่าจะหยุด พนักงานน่าจะหยุดกันเยอะนะฮะก็เลย เออ ก็เลยเรียกเราไป ใช้เอ่อเรียกใช้บริการของเรา ก็พอได้อยู่หน่อยวันก็โอเคอยู่ เพราะมันเป็นวันอาทิตย์ ถ้าเป็นวันจันทร์วันธรรมดานี่ก็โอเคนะงานก็ถือว่าเยอะนะ อย่างวันนี้ก็ ยังไม่เปิดนะครับถ้าเปิดเดี๋ยวก็ทำธุระส่วนตัวยังไม่เสร็จแล้วมันก็จะทำให้เอ่อ เท่าไหร่ สามร้อยนะ คูปองสามใบครับสะสมไว้แลก เออแลกเยอะของแลกเยอะ เยอะกว่าบูการ์ดอีก <laughs> เออ เติมน้ำมันยังคืนกำไรน้อยกว่าเติมแก๊สนะครับเติมแก๊สนี่คืนกำไรเยอะกว่าเยอะเลย เติมน้ำมันนี่กว่าจะคืน สามเปอร์เซ็นต์ ให้เราได้นี่โอ้โห แต่อันนี้นี่ เอ่อ มีนะครับ ทีวีก็มีนะ ทีวีสี่สิบนิ้ว เครื่องซักผ้า เครื่องดูดฝุ่น มีหมดแหละ ของใช้ในบ้านนะครับ หม้อทอด เอาหม้อทอดเอาไปแล้ว หม้อทอดแลกไปแล้ว ส่งไปให้หลานเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย หม้อทอดไร้น้ำมันอย่างเงี้ย แล้วก็สะสมไม่นานครับ ประมาณสัก เดือนสองเดือนนะ ก็ได้ ของชิ้นใหญ่ๆ เอาไปไว้ใช้แล้วนะ เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันหน่อย เพราะว่าน้ำมันมันจะลงไปแล้ว เราเติมเพื่อให้มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้มัน เลี้ยงไม่ให้มันพองไปจากไอ้ถัง เพราะว่าปกติไม่ได้ใช้อย่างอื่น ใช้ในการสตาร์ทกับ ใช้สตาร์ทประมาณสักห้านาที แล้วก็ก่อนดับเครื่องอีกประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะฮะ เครื่องยนต์มันจะได้ไม่ อ่า ไม่ ไม่ ไม่เสื่อมไวนะครับผม มันก็จะได้ นี่ขนาด คันนี้ตั้ง สามแสนโลแล้วนะ ตั้งวาล์วไปครั้งเดียวเอง อย่างอื่นยังไม่ทำเลยนะครับ เข้าผิดช่อง วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ทำงานกันให้มีความสุขนะครับ เอาชีวิตรอดจากโควิดกันให้ได้นะครับ ปกติแล้วแบแบกิวนี่เขาจะเอาชีวิตรอดในป่านะฮะ แต่ของเรานี่ ต้องเอาชีวิตรอดในเมืองนะฮะ เพราะทุกวันนี้กทมกทมอันตรายกว่าในป่าเยอะนะครับ ตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าจะรอดไปได้อีกถึงวันไหนนะฮะ เก้าห้า ยังไม่รู้ว่าจะ รอดจากโควิดได้ถึงเมื่อไหร่นะฮะ <laughs> ยังไงก็เอาใจช่วยทุกๆท่านนะครับ ก็เช้าๆก็ ทำจิตใจให้ชื่นบานนะครับ เอ่อให้จะได้มีความสุข ทำงานจะได้มีความสุขนะ อย่าไปเครียด ไอ้เครียดเครียดก็ ไม่ต้องเก็บไว้ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้ เก็บไว้มันจะเครียดหนัก แล้วก็ ทิ้งมันไปเลย ไอ้ความเครียดนะ โอเค พอละ เช้านี้ก็ทักทายเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวผมจะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแล้ว เดี๋ยวเลิกงานค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะอัดคลิปไปเรื่อยๆ เพราะว่า ถึงจะมี เพื่อนๆดูให้หรือไม่มีจำเป็นต้องลงไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว YouTube เขา YouTube ไม่งั้น YouTube เขาจะไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่ ไม่เห็นเรา เราต้องลงกระตุ้นไว้ตลอดนะครับ อันนี้เป็นการเริ่มทำ ทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะครับผม เราต้องทำใจนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ ไปทำงานแล้วนะครับ บ๊ายบาย